ครับ สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านทุกหม่องบ่อนนะครับพี่น้องผม พบพ้อกับครูโคกครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูโคกทางยูทูบนะครับพี่น้องผม พบพ้อกับผู้เฒ่าเว้าเรื่องผู้สาวครับ <laughs> เป็นคอนเทนต์ครับพี่น้องผม แต่ว่าเอาความจริงมาเว้าสู่กันฟัง บ่ให้เสียเวลานะครับ เข้ามาสู่เรื่องสาวลาวเปิดใจนะครับ ให้หนุ่มไทยนี่ควักกระเป๋าเจ้าของนะครับ ลุ่มหลงเสน่ห์นางฟ้าแดนดอกจำปาครับ สวยๆ เป็นตาฮักทั้งนั้นแหละครับ คลิปที่แล้วเว้าเรื่องค่าดอง คลิปนี้เว้าเรื่องว่า ให้เตือนหนุ่มไทยนะครับ วิธีการพิจารณา การเบิ่งว่าสาวลาวเปิดใจผู้ใดมีความจริงใจนะ จัดเป็นกลุ่มๆ ครับนะ ให้ฟังด้วยครับ ถ้าคนที่ท่านคบคุย คบหาสมาคมอยู่เดี๋ยวนี้ ติดต่ออยู่เดี๋ยวนี้ เข้าลักษณะกลุ่มใดตามที่ได้พิจารณา แยกแยะความเป็นไปนะครับ สาวลาวที่เปิดใจนะครับ มีเหตุผลที่แตกต่างกันเด้อพี่น้องเอ้ย พอที่แยกแยะออก ให้หนุ่มไทยได้พิจารณาเลือกคุยเลือกคบเลือกติดต่อ หรือเลือกซอยเหลือ ตามพฤติกรรมที่สังเกตได้นะครับ แยกเป็นกลุ่มดังต่อไปนี้ครับพี่น้องผม แยกให้เบิ่ง แยกให้ฟังนะครับ ว่าสาวลาวกลุ่มใด ท่านที่คบด้วยเนี่ยเขาอยู่ในกลุ่มใด กลุ่มที่หนึ่งครับ เป็นสาวลาว คำว่าสาวลาวหมายถึงเทิงแม่ฮ้างแม่หม้าย ลูกติดพร้อมเด้อครับ เทิงสาววัยทีน สาวส่ำน้อยพร้อมนะ และก็พวกที่ออกสื่อที่ยังบ่เป็นสาวก็ตาม ให้รวมอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ กลุ่มที่หนึ่งคือพวกสาวเปิดใจที่ออกสื่อโซเชียลแล้วนะครับ เพื่อต้องการความซอยเหลือนะครับ เพื่อต้องการความช่วยเหลือจากเหตุที่บางคนก็อยากเรียนต่อบ้าง ขัดสนจนปัญญานะครับ ฐานะบ่ดี หรือครอบครัวที่ยากจน ข้นแค้นขาดแคลนอีหลีนะ หรือการเจ็บป่วยที่จำเป็นเกินกว่าว่าสิบ่มีทุนมีรอนไปรักสมรักษาได้นะครับ กลุ่มนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ พี่น้องผม พวกอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ ที่กล้าเปิดเผยตัวตนเด้อ กล้าที่จะให้สื่อโซเชียลหลายๆ ช่องหลายๆ คน หรือ FC ที่ติดต่อไปนี่สามารถเอารูปเจ้าของนะ เอารูปภาพเจ้าของนำไปแปะไปโพสต์นะ เพื่อขอความช่วยเหลือได้นะ บ่ปิดบ่บังนะครับ เพื่อต้องการความช่วยเหลืออีหลีนะครับนะ ยกตัวอย่างเช่น น้องฟ้าครับ น้องฟ้าใส อยู่ทางโคกใหญ่พุ้นล่ะครับพี่น้องผม เพิ่นต้องการเรียนต่อจริง กล้านำภาพออกเปิดเผยนะครับ ตัวน้อยๆ เป็นนักเรียนนะครับ แล้วก็อยากเรียนต่อเพราะว่า พี่น้องป้องปายเพิ่นบ่ค่อยได้เรียน ส่งให้เพิ่นเรียนผู้เดียว แต่ว่าทุนทรัพย์บ่มีนะ อันนี้ครูโคกเคยนำภาพเพิ่นมาออกทางสื่อช่องครูโคก เพิ่นก็ขอบคุณด้วยซ้ำไป บ่ลับๆ ลี้ๆ นะครับ พวกนี้ก็น่าซ่อยเหลือ คันผู้ใดเข้ากลุ่มนี้นะครับ พี่น้องผม รวมถึงคนจนยากที่ครูโคกเคยเสนอข่าวไปในคลิปหลายๆ คลิปนะครับ เช่น ผู้ที่กำลังเจ็บป่วย บ่มีเงินรักษา นอนนาอยู่กับผัว รอมื้อตายนั่นแหละครับ สุดท้ายก็ได้รับความช่วยเหลือจากพี่น้อง FC อาการก็ดีขึ้นตามลำดับ อันนั้นเปิดเผยตัวตนแล้วก็บ่อายนะครับ ผู้ใดเอารูปไปลงก็เอาเลยนะครับ อันนี้คือกลุ่มหนึ่งครับ ต่อไปกลุ่มที่สอง ที่เข้าข่ายกลุ่มใดแน่สาวเปิดใจ พวกที่เปิดใจเพื่อหาคู่ครอง หาผัวอีหลีแหละครับ พี่น้องผม อาจจะต้องการพวกนี้นี่อาจจะมีความต้องการมีคู่ครองที่สามารถเป็นผู้นำครอบครัวได้อีหลีนะครับ มีฐานะมั่นคง มีอนาคตอีหลี จริงๆ เลยนะครับ กลุ่มนี้สิบ่ค่อยพิถีพิถันเรื่องอายุรูปร่างหน้าตานะครับ เขาบ่ค่อยพิถีพิถันเท่าใด หากคบได้ขอแต่มีความจริงใจ มีเหตุมีผล นำพาครอบครัวได้ ขอแต่คนติดต่อมาบ่เป็นคนพิการเท่านั้นแหละครับนะ เพิ่นติดต่อได้ จำพวกนี้ก็มีหลายครับนะ เช่น ออกโซเชียล ออกสื่อเพิ่นได้เลยนะครับ อยู่ในช่องครูโคกนี่ กลุ่มนี้สิเป็นคนเปิดเผยนะฮะ บ่ต้องการความลึกลับอีหยังนะครับนะ ถ้าว่าต้องการคนมาเป็นคู่ครองอีหลี เพิ่นก็บอกว่าเป็นคู่ครอง ต้องการความช่วยเหลือ ก็มีคนเข้าไปช่วยเหลือ เพิ่นก็บ่ได้รังเกียจเดียดฉันท์ อาจสิมาในมาดในรูปแบบของผู้ใหญ่ใจดี มาในแบบของผู้บ่าวผู้สาว เพิ่นจะพิจารณาด้วยความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะ อย่างเช่นสาวบุญหลายเป็นต้นนะครับ ด้วยความดี ด้วยความกล้าเปิดเผย จึงมีคนเข้าไปซอยเหลือ เฮ็ดโน่นนั่นนี่ให้ โดยบ่เสียดายเงิน แบบนั้นมันเกิดความสุขของผู้ให้ ผู้รับก็มีความสุข ลุงใหญ่ไปสัมภาษณ์ครูโคกกะรู้สึกว่าสุดยอดนะครับ ดีมากเลยสำหรับสาวบุญหลายนะครับ เป็นจั่งซั้นนะ ยินยอมให้เอาภาพเอาชื่อ แม่นช่องครูโคกสิเอาชื่อ เอารูปภาพเพิ่นมาออกนะ ในเชิงว่าเพิ่นโสดเด้อ เพิ่นมีลูกติดจักคนจั่งซี้นะ เอารูปเพิ่นมาลง แต่ขอความจริงใจ บ่โลภบ่ต้มจั่งซี้ เพิ่นก็สามารถเอาออกให้ได้ ให้ออกได้นะฮะ บ่ปิดบัง อันนี้คือต้องการความช่วยเหลือโดยการ หากผู้ใดมีความจริงใจเหมาะสม เพิ่นก็สามารถที่แต่งงานได้เลยคือกัน แต่ว่าต้องเป็นไปตามเงื่อนไข คือถิ่มลูกน้อยมาบ่ได้นะครับ จั่งซี้ล่ะครับพี่น้องผมนะ อันนี้ก็เปิดเผย ช่องนี้เปิดเผย ไอ้กลุ่มนี้ครับ เปิดเผยได้นะ ขออนุญาตบาดคำเด้อ บ่เสียหายดอกนะ คนดีก็ต้องว่ากันดีนะครับ กลุ่มที่สาม กลุ่มนี้มีเป็นจำนวนหลายครับ กลุ่มที่ 3 ก็คือกลุ่มที่เปิดใจเพื่อสร้างรายได้และก็ฝันสูงครับพี่น้องผม กลุ่มนี้มีความต้องการเลือกคนที่เข้ามาคุยมาโลมนำนี่หลายคน เพื่อสรรหาคนหนุ่ม คนหนุ่มนะครับ หล่อ รวย อาจจะบ่หนุ่มน้อยเกินไป แต่ว่าเป็นหนุ่มพอดี ก็หมายถึงอายุประมาณ 25 ถึง 30 ปีนะ อันนี้ที่อยู่ในเกณฑ์ของเพิ่นเลยล่ะนะ แบบชายในฝันเลยว่าซั่นเถาะ หล่อรวยแบบไฮโซไฮโซนะครับ พวกนี้ต้องการเลือกผู้ชายที่มีรถมีบ้านนะ มีการงานที่ดีนะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากลุ่มสวยเลือกได้ครับ สวยเลือกได้นะครับ กลุ่มนี้ที่มีคนคุยคนโลมนำหลายสายครับพี่น้องผม ห้าสาย หกสาย 10 สาย 20 สายนะครับ หากว่าสายใดเป็นผู้สูงอายุเขาสิบ่ค่อยทักแชทเด้ครับนะ หรือทักมากะเพื่อบ่ให้เสียมารยาท หรือทักบ่อยๆ ก็เพื่อขอเงินครับนะ ให้โอน ถ้าเงินเบิดมื้อใดก็หายจ้อยครับพี่น้องผม ก็เลิกคุย กลุ่มนี้นี่เป็นกลุ่มที่มีจำนวนหลายที่สุดนะครับ หลายกว่ากลุ่มอื่นๆ นะครับ และก็สิบ่ยอมให้สื่อ หรือคนที่ตนเองคบด้วยนั่นนะ สมมุติว่าคบ 10 สาย สิบ่ยอมให้ผู้ใดผู้หนึ่งเอารูปของเจ้าของโพสต์ลงไปคู่กับคนที่คุยด้วยนะ เป็นหยังวะติครับ ย้านคนที่คุยด้วยสายอื่นๆ นั่นฮู้จักนะ ฮู้จักแล้วเขาก็สิเลิกคุยกับเจ้าของ รายได้สิลดลง หรือว่าซั่นก็เตรียมการหลอกไว้แล้วนะ เมื่อเตรียมการหลอกแล้ว รูปไปโพสต์คู่โพสต์ใดก็ไปตามช่องต่างๆ นี่ หรือตามคนฮักเจ้าของนี่ ขอนำ ขอเอารูปมาให้ได้บ่ ก็ส่งรูปให้กัน เอารูปแล้วก็เอารูปน่ะมาลงในโพสต์ในเฟซเจ้าของนะครับ เมื่อลงในเฟซแล้วมันก็รู้กันไปหลายคน ย้านความลับมันแตก ย้านสายอื่นฮู้นะครับ หรือผู้บ่าวที่เจ้าของตั้งใจว่านี่แหละคือผู้บ่าวข่อยแท้ๆ อยู่ลาว อายุ 25 ปี 30 ปีว่าไป 35 ปีว่าไปนะ ที่เขามักกันอยู่นะ แต่ว่าคนที่คุยด้วยเป็นคนต่างประเทศนะ ต่างประเทศหมายถึงลาว เวียดนาม จีน หรืออเมริกา อังกฤษ อิสราเอล เยอรมันก็แล้วแต่ครับ นั่นหมายถึงต่างประเทศที่บ่แม่นคน สปป. ลาว สาวลาวพวกนี้ กลุ่มนี้ สิบ่ยอมให้เอารูป เอารูปลงบ่ได้ครับ เพราะว่าย้านผู้อื่นรู้ เมื่อผู้อื่นรู้แล้ว ผู้บ่าวเจ้าของก็สิรู้นำคือกันนะ ย้านผู้บ่าวว่าให้ ดักคุยเอา เพื่อสร้างรายได้ให้เจ้าของเอง กลุ่มนี้นะครับพี่น้องผม เป็นกลุ่มที่ปิดบังซ่อนเร้นนะครับ และก็เชื่อถือบ่ได้เด้อนะครับ พี่น้องผม เชื่อถือได้ยาก เอาละ สามกลุ่มนี้ สาวลาวผู้ใดที่เอฟซีครูโคก หรือผู้ที่เขามาเปิดเบิ่งช่องครูโคก แต่ว่าสนใจในสาวลาวว่าสิไปจีบสาวลาวสิมีลักษณะจั่งใดจั่งสิพ้อความจริงใจนะ ผู้ใดสิคบหาสมาคมกับเฮาแท้ๆ ก็ให้เลือกเบิ่งเอาครับ ว่าเดี๋ยวนี้ท่านคบอยู่กับคนกลุ่มใดนะ น่าเชื่อถือหรือไม่นะครับ ทีนี้ถ้าหากว่ามีโอกาสครับ คุยกันแค่ทางโทรศัพท์ บ่ค่อยได้เข้าไปหา ก็เห็นใจนะครับ หนุ่มไทยครับ ทำงานงกๆ เงินๆ เตรียมเงินอยากได้ลูกได้เมียเป็นสาวลาวอีหลี พอดีเปิดไปช่องเบิ่งช่องสาวลาวเปิดใจหรือช่องอื่นๆ บ่ว่าสิเป็นอยู่ในแขวงใดก็ตาม ใน สปป.ลาว เห็นธรรมชาติ เห็นความเป็นลาวๆ นี่แหละ หนุ่มไทยปลื้มเหลือเกินครับ ปลื้มว่า โอ้ย ตะลีตนเนาะ เฮือนซานบ้านบ่อนก็อยู่จั่งซี้ กินข้าวกับแกงหน่อ ขุดจิหล่อจิโปมนะ ข้อยก็เคยได้กินหมูกระทะ เคยได้กินอาหารทะเลซีฟู้ด อาหารมากมายอยู่บ้านข้อย ข้อยอยากไปเอาลาวมากินนำเด้ เป็นลูกผัวตัวเมีย คิดในทางที่ดี ทุกคนนั่นแหละครับ หนุ่มไทยคิดในทางที่ดีไว้ก่อนนะครับ อยากเอามาเลี้ยงมาเกีย ที่ได้เกิดความภาคภูมิใจว่าเจ้าของเป็นสามีที่ เป็นผัวที่ผู้สาวที่เขาฮักอยู่ สปป.ลาวน่ะ เพิ่งพาอาศัยได้ คิดจั่งซั้น แต่ว่าสาวเขาเลือกได้ครับนะ ดังนั้นจึงหนุ่มสูงวัยไทยจึงบ่ค่อยมีความสมหวังจักเทื่อ ย้อนว่ามันเกิดความลึกลับปิดบังซ่อนเร้น เพราะว่าฉันมีคนของฉันอยู่แล้ว แต่ที่เปิดใจไปเพื่อความฝันอันสูง เพื่อสร้างรายได้นะครับ นี่คือกลุ่มที่สามนะครับ พี่น้องผม บางคนนี่ทุกข์ยากปากแค้นอีหลีนะครับนะ ที่ครูโคกเบิ่งบางช่องนะครับ ไปศึกษาเบิ่งแล้ว เฮือนซานบ้านบ่อน พื้นที่อยู่เนี่ยครับ เป็นไม้ยกสูงขึ้นไป เป็นเสายกสูงขึ้นไป เสาก็บ่ได้แน่นหนาถาวร เป็นไม้กลมๆ นะครับ เอาไม้ที่มันไม่คงทนถาวรนี่ไปกาด แล้วก็เอาไม้ไผ่ตีเป็นฟาก เป็นป่องจงโปงเกงเปงอยู่นะ ขึ้นไปก็ต้องระมัดระวัง อยู่กับลูกน้อยๆ จั่งซี้ก็มี หรืออยู่กับพ่อกับแม่ ฐานะก็ยากจนนะครับ ทีนี้เมื่อเขาทักเข้าไปหลายๆ คน เมื่อแอดบางช่องไปถ่ายทำวิถีชีวิต หน้าตาก็ดี นิสัยก็คือจั่งสิดี เว้าก็เข้าทางหนุ่มไทยเลยว่าดอก เป็นตาลีตน บ้า หนุ่มไทยตัดสินใจ คันขนาดส่ำนี้เฮาก็พอมีพออยู่พอกินอยู่ จักมื้อหนึ่งเฮาเข้าไปขอไปแต่งเพื่อยกฐานะของครอบครัวเพิ่นนี่ให้ดีขึ้น บ้านก็ต้องเป็นบ้านปูน ปูด้วยกระเบื้อง ปูด้วยปูนซีเมนต์นี่แหละครับนะ คือสิดีเว้ย เพิ่นคือสิภูมิใจ เพิ่นคือสิฮักเฮา หนุ่มไทยทั้งหลายอย่าคิดจังซี่ครับ อย่าเข้าไปซอย แต่ที่ไหนได้เมื่อทักเมื่อแชทไปแล้ว ไม่เป็นดังที่คิดนะครับ แม้นสิอยู่ห่างไกลหรือชนบทก็ตาม นี่สิว่านิสัยก็ได้ครับ หรือจังใดก็คือเหมือนกันหมด ทักไปแล้วสิซอยหยังน้อง เพิ่นว่า เอ้า คบหาสมาคมกัน เขาต้องการที่ผูกรักสมัครหมั้น เมื่อออกไปแล้วทั้งสื่อ ทั้งโซเชียล ทั้งยูทูบ คนเห็นหลายๆ แย่งกันเข้าไปเด้ครับ เปิดมาใหม่นี่ แฮงเป็นตาลิโตนหลายก็แย่งกันเข้าไปบ่ต่ำกว่า 20 สาย แต่ละคนผู้ใดโอนช้าผู้นั้นเสียใจจังซี่นะ นี่มันคือวิธีการหากินอีกแบบหนึ่ง นี่คือวิธีการสร้างรายได้อีกแบบหนึ่ง พวกจำนวนกลุ่มที่ 2 นี่ก็แปลกอยู่คือกัน เชื่อถือก็ส่วนใหญ่อะเชื่อถือได้อยู่ แต่ว่ามีอีกบางส่วนอาศัยอยู่กลุ่มที่ 2 คือทำท่าว่ายากจนข้นแค้น มีความจำเป็นต้องการผู้นำพาครอบครัวอยู่ในกลุ่มนี้ แต่ว่าเมื่อทักไปแล้วกลับกลายเป็นกลุ่มที่ 3 คือปิดบังซ่อนเร้น คบหลายสาย เว้านำหลายคน บ่กล้าตัดสินใจเลือกไผ แต่ที่จริงในใจเขามีอยู่แล้ว เขาเบิ่งที่โปรไฟล์เขารู้ปั๊บ คุยกันบ่เกินมื้อสองมื้อเขารู้ปั๊บ อาจจะถูกบล็อก อาจจะถูกเลิกคุย ไม่บล็อกแต่ไม่คุยด้วย ไม่อ่านแชทนะ เหล่านี้แหละครับ เพราะว่าเขาเจอแล้วนะฮะ บางคนเขาก็คุยไปเรื่อยๆ นะครับ ถึง 10 สาย 20 สาย ได้ที่หลังโฮมเนี่ยมันก็เกิด ไม่ต้องเปลืองตัว ไม่ต้องแต่งงงแต่งงานหรอกนะ ฉันจะแต่งกับคนที่ฉันรักอยู่หมู่บ้านของฉัน หรืออยู่บ้านใกล้เคียงที่เคยคบหาสมาคมกันน่ะ มันมีอยู่แล้วในจิตใจไผกันน่ะ ก็คือกันนั่นแหละนะ กลุ่มนี้ก็เลย กลุ่มที่ 2 บางทีก็กลายเป็นกลุ่มที่ 3 ก็มีครับ อยู่ในเขตชนบท พ้อแล้วช่องหนึ่งบ่อยากบอกนะครับ ถ้าเรื่องเสื่อมเสียครูโคกสิบ่บอกชื่อ ถ้าเรื่องที่มันบ่ได้เสื่อมเสีย มีความเชื่อถือ อยากให้คนไปซอยเหลืออีหลี ครูโคกจั่งออกชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นไปนะครับ เพื่อที่บ่ให้หนุ่มไทยเกิดความเสียใจในการติดต่อเพิ่น ถ้ากลุ่มใดมันเป็นกลุ่มเสี่ยง ครูโคกบ่เอาชื่อออกอากาศเด้อครับเด้อ นะครับ ก็ขอโทษขออภัยเป็นบางคนสาวลาวที่อยู่ในกลุ่มที่ 3 ครูโคกคิดว่าสิเป็นคนซื่อใสนะครับ บางอาจโดยลืมเบอร์หน้าเบอร์ตาเพิ่นไว้ แต่ว่าเอารูปพระเอารูปเพิ่นลงไปบางช่องก็ถืกต่อว่ามาอยู่คือกันนะ ครูโคกก็ขอโทษขออภัยหลายก็แล้วกันนะครับ ต่อไปครูโคกสิบ่ลงอีกนะครับ ยกเว้นกลุ่มที่ 1 กับกลุ่มที่ 2 สิเอาลงครับ ถ้ากลุ่มที่ 3 ให้หนุ่มไทยคิดเอาเอง ว่าตอนนี้เขากำลังตั๋วอยู่หรือบ่นะครับ อย่าไปหลงคำเว้าหวานๆ อย่าไปหลงว่าฮักอ้าย มีแต่อ้ายล่ะบ่มักน้อง อย่าหลงครับ อย่าหลง อย่าหลง เสือครูโคกนี่ ถ้ากลุ่มที่สามบ่กล้าเปิดเผย ถ้าจริงใจมันต้องกล้าเปิดเผย เกิดความภาคภูมิใจ สมมุตินะครับ นางกอ คบกับครูโคก สมมุติบ่ไปเปรียบเทียบผู้อื่น คบกับผมนี่แหละนะ มักกันอีหลี เมื่อครูโคกมีเฟซ ครูโคกกะขอรูปจากผู้สาวฝั่งลาวนางกอนี่แหละ ส่งรูปมาให้ ครูโคกก็ก๊อปเอารูปของผู้สาวน่ะมาคู่กับคู่รูปของเจ้าของ ผู้สาวเห็น โอ้ย ลาวกล้าเปิดเผยตัวตนว่าคบกับเฮาตัวนี้ ลาวสิเกิดความภาคภูมิใจดีใจบักใหญ่ คุยกับหมู่ นี่ผู้บ่าวข่อย นี่ผู้บ่าวกูนะ เขาฮักกูอยู่เด้นะ ลาวสิมาแต่งกูเดือนนั่นเดือนนี้ ลาวว่า นั่นคือความรักแท้ จริงใจ กล้าเปิดกล้าเผยนะ กล้าบอกหมู่บอกพวก แต่บางพวก แต่บางคนบ่เป็นจังซั่นครับนะ ไม่ได้เกิดความภาคภูมิใจ เพราะฉันจะหลอกคุณอยู่แล้วนี่ เอารูปฉันไปลงทำไม อะไรทำนองนี้นะ วิเคราะห์ง่ายๆ เลยครับ จิตวิทยา จิตวิทยามันดูกันออกนะ ดังนั้นก็ผู้ใดเข้าข่ายจังซี่ แบบนี้ แบบที่ครูโคกเว้า จับมาเป็นสามกลุ่ม พี่น้องพิจารณาดีๆ เป็นหยังครูโคกคือเว้าเรื่องนี้ เนื่องจากว่าครูโคกเคยชักชวนหนุ่มไทยไปเที่ยวชมธรรมชาติ ไปจีบสาวลาวสวยงามจังซั่นจังซี่ ครูโคกว่าไปหลายๆ คลิป สุดท้ายเอฟซีหรือผู้คนที่ได้ฟัง ได้รับชมทางช่องครูโคกอะเป็นบ้าตามไปได้บาดนี้ ฝันเกิน ไปคิดว่าสาวลาวมันง่าย ไปคิดว่าสาวลาวนี่มันยังเห่อยังเหิมคนไทยอยู่ มันบ่แม่นครับ ทุกมื้อนี่สื่อสารมวลชน เทคโนโลยีเข้าไปได้ฮอดภูฮอดดอย บ่เชื่อสาวใดว่าทุกข์ๆ ยากๆ เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าอยู่กับพ่อกับแม่ ลองแชทไปถามครับ ลองแชทไปคุยลองเบิ่งนะครับ มันสิเป็นคือครูโคกว่าบ่นะ ในสายตาเราเนี่ย มองเผินๆ เนี่ย โอ้ เป็นตาลีตนหลาย แต่ที่จริงมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ สิ่งที่ใช่เราไม่เห็น สิ่งที่เห็นเนี่ยยังไม่ใช่ พิจารณาสามหัวข้อนี้ก็แล้วกัน ครูโคกยังออกมาเตือน มาเว้าเรื่องนี้เพื่อบ่อยากให้เกิดความเสียอกเสียใจ ว่าสิมาด่าครูโคกว่าชวนข้อยไป ชวนข้อยไป ว่าสาวลาวงามจังซั่นจังซี่ มีความใสซื่อวัยทีนนะ วัฒนธรรมประเพณียังดีงามจังใด ข้อยก็เลยหลงเข้าไปเป็นนำเจ้าละพ่อใหญ่ครูโคกว่าซั่น ครูโคกก็เลยออกมาแก้ตรงนี้แหละครับนะ ที่ลงไปให้ท่านนะเพื่อความสนุกสนาน เพื่อความม่วนซื่น ความใจเบิกบานของผู้สูงวัยบ้าง ผู้บ่สูงวัยก็มีนะครับ โดยเฉพาะลูกศิษย์ลูกหาครูโคกนะครับ กำลังสิใหญ่เป็นบ่าวเป็นสาวกันนี่ บางคนก็ว่า อาจารย์ พาผมไปแหน่ ว่าซั่น อยู่เมืองไทยนี่มันก็มีแต่ชินๆ ชาๆ กันแล้ว คันได้สาวลาวคือสิดี เพิ่นว่า ติดต่อมาบ่ต่ำกว่า 10 คนครับ อยากพวกวัยรุ่นหนุ่มๆ นี่แหละ อายุบ่เกิน 25 ปีนี่นะ ครูโคกก็ลงให้เขาเบิ่งนะครับ เบิ่งไปแล้วก็ให้เขาม่วนซื่น แล้วก็อีกเอฟซีที่อายุหลายๆ 50 60 ปี เข้ามานะครับ ก็มีความชื่นชอบกับสาวลาว แต่มีสาวอีกกลุ่มที่สามเนี่ยครับ ทำให้มันเสื่อมมันเสียความเชื่อถือนะครับ ปลาตัวเดียวมันสิเน่าคับข้องได้บาดนี่นะ เหมือนกันกับแรงงานพม่านะครับ ต่างชาติพม่าเข้าไปก่อความวุ่นวายในประเทศไทยนะ โดยตั้งแก๊งเป็นสามแก๊งใหญ่นะครับ เดี๋ยวนี้ตำรวจออกล่ามื้อนี้แหละครับ มื้อที่ครูโคกทำคลิปนี่ คือวันจันทร์กับวันอังคาร สองมื้อนี่ สำนักงานตำรวจของสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ร่วมกับตำรวจนครบาล ร่วมกับเจ้าหน้าที่ปกครอง และก็ร่วมกับกันจอมพลัง ร่วมกับเต้อาชีวะ ออกพื้นที่บางบอน แล้วสิไปแถวสมุทรสาคร ไปที่นคร ไปทุกที่ที่มีพม่าตั้งแก๊งอยู่นะครับ ไม่ใช่เฉพาะแก๊งของพม่า กัมพูชา เวียดนาม ลาว โดนเบิดคือกันครับนะ เข้าเมืองผิดกฎหมาย ทำงานผิดประเภท เข้ามาถูกกฎหมายแต่ทำงานผิดประเภท หรือตั้งแก๊ง เขาเอิ้นว่าเป็นหยังอะ อาชญากรรมนะ พวกอาชญากรรมก่อความวุ่นวาย โทษมันหนักครับนะ เอาจริงครับ ตอนนี้ นี่แหละคือลักษณะว่าจุดเดียวที่พม่ามันเฮ็ดขึ้นมานี่ มันทำให้ชาติอื่นๆ ที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยนี่ เสื่อมเสียไปนำ โดนหางเลขไปนำนะ เหล่านี้แหละครับพี่น้องผม เช่นเดียวกันกับกลุ่มที่สามที่ครูโคกว่า พิจารณาครับพี่น้องที่เคารพทุกท่านครับ ผู้ใดอยู่ในกลุ่มที่สาม ท่านคุยด้วยนี่นะ ก็ให้เลิกคุยซะ หรือบ่เลิกคุยก็ให้เค้นหาความจริงแล้วฟ้าวเข้าไปเบิ่งตัวตน รับได้ก็รับ รับบ่ได้ก็คือเลิกลากัน ดีกว่าสิเสียต่อไป ทั้งเสียเงิน ทั้งเสียใจ เสียน้ำตานะครับ พี่น้องผม มาเตือนกันในคลิปนี้แบบแรงๆ หน่อยนะครับ เอาความจริงมาเว้า เสียงหัวบ่ค่อยมีครับพี่น้องผม ครับผม เพราะว่ามันคิดเบิ่งแล้วมันก็อันตรายอยู่คือกันนะครับ พี่น้องป้องปายอยู่ดีมีแฮง อยู่ดีกินแซ่บ อยู่แกบกินนัว พ้อกันคลิปใหม่ครับ ไปในแนวสนุกสนาน มื้อนี้มาในทางวิชาการ จักหน่อยก็อดรนทนฟังเอา แต่นี่คือความจริงครับ ขอบพระคุณมากและสวัสดีครับ